วัดบูรพาพิมล เป็นวัดหนึ่งในจำนวนสี่วัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณปราสาทหินพิมาย ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเรียกชื่อว่าวัดสระหิน สร้างขึ้นแต่ปีใดไม่ปรากฏหลักฐาน พุทธศักราช 2455 สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เสด็จประพาสปราสาทหินพิมายตรงกับสมัยคุณพระเหมดำรงตำแหน่งนายอำเภอพิมาย พระองค์ท่านได้ปราณให้รื้อถอนวัดออกจากเขตโบราณสถานล้ำค่าของประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2456 พุทธศาสนิกชนชาวพิมาย ได้ประชุมหารือเพื่อหาสถานที่สร้างวัดสระหินแห่งใหม่ได้แก่ที่ดินสวนบุ่งของพิมลพิมายการ ชาวพิมายจึงเรียกว่าวัดบุ่ง วัดอยู่ทางทิศตะวันออกจึงมีคำว่าบูรพาและหลวงพิมลพิมายการเป็นผู้มอบที่ดินให้สร้างวัดจึงได้นำชื่อทั้งสองมาประมวลกันว่า วัดบูรพาพิมล